จริงๆซิโนฟาร์มเนี่ยสองเข็มควรต่ออะไรดี
อือฮึ
ค่ะ
ถ้าเป็นหมอหมอจะเอาโมเดอร์นา
อือฮึ
ถ้าแอสตราแอสตราไปแล้วสองเข็มหมอแนะนำให้ตรวจภูมิ วัคซีนไม่ใช่แอร์เมสไม่ต้องสะสมขนาดนั้นก็ได้
อ๋อ
ครับผม
ตอนนี้สายพันธุ์มิวมาแล้ว สายพันธุ์มิวเป็นสายพันธุ์ที่ ดับเบิลยู เอช โอ ใส่เข้าไปไว้ว่าจับตา เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไวรัสไม่แปลกใจที่มันจะกลายพันธุ์เพราะมันกลายพันธุ์เหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้า
ณวันนี้เดี๋ยวเราจะมีไฟเซอร์กันเข้ามาแล้วไตรมาสสุดที่สี่
ใช่ไหม
สั่ง ฮะ
เฮ้ยแต่ว่าฉันได้ยินข่าวดีมาว่าโมเดอร์นามาแน่ๆนะ
เอามาแล้วตุลานี้
อ๋อ
ฉันได้ยินว่ามาแน่ๆคือถูกกดดันซะจนแบบว่าไม่ไหวแบบแบบกดดันไม่ไหวเขาเอามาแน่ๆ
โอ้ถือว่าเป็นข่าวดีถือว่าเป็นข่าวดี
เพราะฉะนั้นโมเดอ
อา
ฉันได้ยินมา
ร์นาเข้ามาแล้ว
ฉันได้ยินมาว่าตอนนี้
ตุลาใช่ไหมคะหมอ
วัคซีน plan ใช่ค่ะตุลาวัคซีน plan มันเลยเขาเรียกว่ามันเลยชัดเจนขึ้น
อือฮึ
ว่าโอเคได้ซีโนแวคซีโนแวคมาแล้วฉันมีคนถามฉันว่าเราเป็นพันคนอ่ะจะรอดีไหมคะคุณหมอประเด็นคือ รอรอพอเนี่ยคือไปจองไว้ก่อนเถอะจ่ายตังค์ไปเลยเพราะว่ารอพอโรงพยาบาลไม่แกงคุณหรอก
อืมใช่
อืม
ถ้ามันไม่มารอพอคืนเงิน
อืม
รอพอไม่ใช่รอบอ
เออ
อา
รอพอคือโรงพยาบาล
โรงพยาบาล
ใช่รอบอคือ
รอบอคือ
รัฐบาล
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 ฉันไม่พูดเพราะตอนนี้ฉันงานฉันงอกอยู่สองสามหน่วยงานแล้วเนี่ยทั้ง
นี่แบบ
อ๋อ
แพทยสภาทั้งสรรพากรเดี๋ยวถ้าสมมุติมีรถถงรถถังอะไรมาฉันออกหลังสตูได้ใช่ไหม
<laughs> ได้ ข้างหลังมี มี มีรถรออยู่
เอาพี่เชาเชา อันนี้เขาก็เรียกประชดโยม
<laughs> ครับผม
เอาอย่างนี้ดีกว่าณวันนี้แต่โอเคซิโนแวคเราคงจะต้องเข้ามา
โอ้
เราซิโนแวคเราจะเข้ามาอีกสิบสองล้านโดส
โอ้
เออ
เธออย่าลืมตรงนี้
อ่าล่าสุด
คือบราซิลเททิ้ง
ฮะ
ฉันคือบราซิลเททิ้ง
เทอะไรทิ้ง
เทซิโนแวคทิ้งสิบสองล้านโดสเธอไม่รู้หรอ
รู้
ใช่อ้าวแล้วเธอจะแล้วเธอจะถามว่า
แต่หมายถึงประเทศไทยเราจะเอาเข้ามาเพราะเราจะฉีดสูตรไขว้กันเธอต้องศึกษานะเป็นหมออะเราจะฉีดสูตรไขว้กันระหว่าง
ถูกมันก็ต้องมี Sinovac เข้ามาด้วย
เออซิโนแวคแล้วเรามาฉีดแอสตราแอสตราซิโนแวค
เป็นค็อกเทลไงคะ
เออ
ไฟเซอร์แอสตราแอสตราซิโนแวคใดๆสูตรไขว้หนึ่งสองสามสี่ที่ว่าฉันว่าเป็นบาร์เทนเดอร์วงการบาร์เทนเดอร์ต้องล้มละลายอ่ะ
อืม
เออ
พูดเลยในจุดจุดเนี้ย
อืม
mix and ไม่ match ขนาดนี้เออแต่ฉันก็ส่งเสียงถึงรัฐบาลสิ่งที่ฉันได้มาก็คือจดหมายของแพทยสภา ฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงว่าวัคซีนสูตรไขว้ไม่ควรใช้กับทุกคน
เออ
คืออนุมัติให้ใช้ได้ convince โฆษณาให้ใช้ได้
อืม
แต่ไม่ใช่บังคับใช้มันกับหมดเลยหกสิบล้านคนมันใช่ไหม
เพราะอะไรวันนี้ทางรัฐบาลเขาออกมาพูดแล้วว่าสมมติคุณฉีดซิโนแวคเข็มที่หนึ่ง
อืม
ค่ะ
เข็มที่สองเป็นแอสตราเซเนกาอุ้ยภูมิมันขึ้นสูงดีจังเลย
ต้องดูก่อนว่าซิโนแวคแอสตราฉีดให้ใคร
อืม
ภูมิมันขึ้นสูงดีดีเทียบกับอะไร
อืม
ดีเทียบกับซิโนแวคซิโนแวค หรือซิโนแวคแอสตราดูภูมิของผู้ว่าปูสมุทรสาครอันนั้นดูไม่ได้เพราะเขาเคยเป็นโควิดแบบหนักหน่วงอย่าลืมตอนหายโควิดแรกๆเขาได้เจาะภูมิไว้ไหมว่าตอนที่ไม่ฉีดวัคซีนเลยมันเท่าไหร่
เออ ค่ะ
เออ
อะฮะ
แล้วฉีดวัคซีนแล้วมันขึ้นมาเท่าไหร่
อืม
ถูกไหมมันจะไปดูอย่างนั้นไม่ได้มันต้องดูว่า
อือฮึ
คนคือมันต้องดูหมดเลยไม่ใช่ N เท่ากับสองอะ number เท่ากับสองไม่ได้ number ต้องเท่าไหร่แล้วฉีดวัคซีนสูตรไข้ไข้แล้วมันไม่จบไงตอนนี้สายพันธุ์มิวมาแล้ว
อืม อืมใช่
แล้วจะมีสายพันธุ์มิวมิวพราด้าหรือวิตตองแอร์เมสก็มาหมดอย่างนี้หรือเปล่าแล้วยังไงต่อจะยังไงต่อหลังจากซิโนแวคแอสตราคุณอย่าลืมว่าเราต้องไปต่อหรือพวก
โอ้โฮ สายพันธุ์แบรนด์เนม อือฮึ
เออ
you จะพอแค่นี้
อา
มันจะไปต่อแล้วต่อด้วยอะไรโนวาแวคซ์วัคซีนใบยาอย่างโนวาแวคซ์อย่างเงี้ย
อ่ะขอถามณตอนนี้สูตรไขว้ที่เรากำลังจะพูดถึงกันเนี่ยอย่างแรกเลย
ครับ
ซิโนแวคแอสตราเซเนกาอันนี้คือกลุ่มหลักที่เขาจะฉีดกันเนี่ยคือกลุ่มเป้าหมายคืออายุสิบแปดปีขึ้นไป
อา อือฮึ
อันนี้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
จริงๆฉันไม่เคยเห็นด้วยกับการบังคับสูตรคือซีโนแวคแอสตราหรือแอสตราไฟเซอร์
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าคุณก็มีสิทธิ์ออกผลวิจัยใดๆ
ครับ
อืม
ในกลุ่มต่างประเทศมี anti-vax มันคือ
อืม
human right และประเทศประชาธิปไตย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถบอกได้ว่าอันนี้มันดีแบบนี้นะ
อืม
ทำผลวิจัยออกมาเลยว่าดีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทำเหมือนเวลาไฟเซอร์โฆษณาโมเดอร์นาโฆษณาน่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็บอกว่ามันดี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 ยังไงแล้วประชาชนตัดสินใจกันเอาเอง
อืม
ไม่หมอไม่ได้บอกว่าไฟเซอร์คือเลิศที่สุดในสากลโลกคือชนะเลิศปังปุริเย่โอเค
อืม
number one ไม่ใช่
อะฮะ
ไฟเซอร์เองก็มี side effect
อืม
คือฉีดในเด็กๆก็เจอกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ
อ
ค่ะ
อา
ืม
สิบสองถึงยี่สิบสี่อายุ
ใช่ อือฮึ
สิบสองถึงยี่สิบสี่ เราเจอเยอะ
อือฮึ
ในขณะที่ แอสตราเซเนกา เจอ ที ที เอส ดาวอังคารขอดาวอังคารนิดนึงเพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการ thrombosis and thrombocytopenia syndrome เดี๋ยวเขาจะหาว่าฉันไม่มีความรู้
เออ
เดี๋ยวฉันจะฉันก็ถูกได้ค่ะเป็นหมอกดสิวอะไรไปอีก
อะฮะ
เออ
ฉีด Sinopharm ไป สอง เข็ม หมอ ต ควรต่อฉีดอะไรดี?
จริงๆซิโนฟาร์มเนี่ยสองเข็มควรต่ออะไรดี
อือฮึ
ค่ะ
ถ้าเป็นหมอหมอจะเอาโมเดอร์นา
อือฮึ
เออ
Moderna
ใช่เพราะว่ามันก็คือสูตรเดียวกับสูตรเดียวกับท่านทักษิณ
เพราะอะไร
ค่ะ
เออ
อ่าสูตรเดียวกับดูไบมันไม่เราไม่ได้แบบ
ครับ
lonely เราไม่ได้ lonely
ค่ะ
แบบมีอยู่ชาติเดียวในโลกเรามี
อา
ยู เอ อี ที่ใช้ซิโนฟาร์มแล้วก็เอาไฟเซอร์ไป
อะฮะ
boost
อะฮะ
เรามีจีนซึ่งตอนนี้จีนเนี่ยฉีดซิโนฟาร์มหมดเลย
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมแล้วจีนเนี่ยเขา
อือฮึ
invest นอกจากบริษัทไอฟอร์ศูนย์ฟอร์สันเนี่ยมันมีอีกบริษัทหนึ่งเขาเพิ่งจะ invest เขาเพิ่งจะลงทุนไป
อะฮะ
วิจัยเรื่อง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ใช้ฉีดกับประเทศจีน only ไม่ใช่ฟอร์ซันนะอีกเจ็ดร้อยล้านเหรียญเพิ่งลงทุนไป
อ๋อเหรอ ของประเทศจีนลงทุนไป
โอ้โฮ
ลงทุนประเทศจีนลงทุนไปเจ็ด
อืม
คุณหมอคะแล้วถ้าเกิดสมมติฉีดแอสตรากับแอสตรามาแล้วสองเข็มเราจะ
ร้อยล้านเหรียญ
boost ด้วยเข็มอะไรต่อไปคะ
ไฟเซอร์
ถ้าแอสตราแอสตราไปแล้วสองเข็มหมอแนะนำให้ตรวจภูมิ
เออเออเออ
ค่ะ
เอาตรวจภูมิก่อน
เพราะถ้าตรวจแล้วมันขึ้น
อืม
ก็ยังไม่ต้อง boost รอโนวาแวคหรือรอไปเลยคือ
อะฮะ
วัคซีนไม่ใช่แอร์เมสไม่ต้องสะสมขนาดนั้นก็ได้
อ๋อ
ครับผม
เออ
ฉันขอถาม
อย่างน้อยๆควรเช็คภูมิก่อนเช็คภูมิก่อนจะฉีดอะไรมาไปเช็คภูมิก่อน
ไปเช็คก่อนนะ
ฉันขอถามเธอ เอ้าก็แอสตราฉีดแล้วถ้าภูมิมันไม่ขึ้นล่ะต้องภูมิเท่าไหร่มันถึงจะปลอดภัยของขวัญ
จริงๆอ่ะภูมิเท่าไหร่ยังไม่มีใครบอกได้
ไม่มีใครกำหนดได้
ว่าปลอดภัยต้องบอกก่อนแต่ว่าเราดูอย่างที่คราวที่แล้วเรามาเรามาอธิบายให้ฟัง
อ่าฮะ
อืม
ว่าเรานับ ทหารที่ใช้ได้ทหารที่มีก็คือไอ
อืม
จี จี เอาที่ออกมาเธอขึ้นสองร้อยกว่าอันนี้ขึ้น สองพัน อันนั้นขึ้นเท่าไหร่อันนี้ขึ้น
ค่ะ
สี่หมื่น ผู้ว่าปูขึ้น สี่หมื่น นั่นคือ ไอ จี จี
อ่าฮะ
เธอต้องไปตรวจตัวหนึ่งชื่อว่า neutralizing antibody หรือว่า เอ็น ที
เอ็นที
เพื่อให้รู้ว่าไอ้ข้างบนนั้นน่ะมีกี่เปอร์เซ็นต์มาทำงาน
เออ
อืม
คือไอ้ไอ้โควิดเนี่ยมันจะมีหนามถูกไหม
ค่ะ
อ่าใช่
ไอ้ เอ็น ที เนี่ยแล้วตอนนี้มันคือเดลต้าเดลต้าเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
อ่าถูก
เพราะว่าเดลต้ามันคือสายพันธุ์หลักที่ระบาดตอนนี้เขาเอาเดลต้ามาตั้งเสร็จปุ๊บเขาเอาภูมิของเธอมาหยดตึ้งแล้วเอาเซลล์มาหยดปอดเซลล์ปอดมาหยดตึ้งแล้วเอาเดลต้ามาหยดแล้วเขาดูว่าโควิดมันจะไม่ทิ่มปอดเธอเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์
อ่าใช่ครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋
อ๋อ
นั่นคือเปอร์เซ็นต์ เอ็น ที
อ
เอ็นที
ก็คือเธอต้องตรวจ เอ็น ที ถ้า เอ็น ที เธอขึ้นแบบเก้าสิบ เก้าสิบขึ้นไปอ่ะ
ก็ปลอดภัย
ก็ถือว่าโอเคเธอก็อย่าหาทำเอาอะไรมา
อืม
mix อยู่ในร่างกายแล้วก็ไปต่อไม่ได้คืองงเด้อ
เออก็ต้องดูก่อน
โอเคเอาแค่นั้นพอ
จะไปยังไงต่อ
แต่เขาบอกไม่จำเป็นจะต้องตรวจภูมิคนเราจะต้องมาเสียเงินตรวจภูมิกันทำไม
เอาอีกแล้วฉันก็พูดคราวที่แล้วที่มาไง
เออ
เออ
อืม
ว่านี่นู่นนั่นเสียกันได้แล้วเรื่องนี้ทำไมไม่ไม่เสียโดยเฉพาะเลยนะ especially คนที่เป็นด่านหน้าหรือคนที่เสี่ยงอะ
ฮะ
ค่ะ
ถูกไหม
อืม
มันอย่างฉันอย่างเงี้ยฉันก็ออกอาสงอาสาอะไรของฉันซึ่งฉันออกหน้าไม่ได้
อืมฮึ
ออกหน้าไปก็
โดนอีก
พินาศเออฉันออกหน้าได้เฉพาะรายการแบบนี้แหละกับไลฟ์ฉันซึ่งตอนนี้ไลฟ์ฉันใครจะเอาอะไรไปกล้าไลฟ์ชนกับพศฉันก็ต้องหลบทางอ่ะพอยก็ต้องหลบทางอ่ะจุดเนี้ย
อืม
พอย
<laughs> โอ้
พศ
สู้พศไม่
แพทย์หญิงก็มา
พ
ได้พ
พอ
ศมาสอง
ศ
ยอมา
แสนไง
ปังปุริเย่พศแบบ
พศ มาสอง
<laughs> โอ้
ตาส
แสน
โหพอยอจึ้งมาก
ไม่ไหวพอยก็
แต่แน่นอนนะตอนนี้สิ่งที่ต้องการคุณมาวันนี้คืออยากให้อธิบายสายพันธุ์มิว
ต้องหยุดแหละ
อืม
สายพันธุ์มิว
มาใหม่ล่าสุด
ที่ตอนนี้เขาบอกเป็นเป็นการกลายพันธุ์ระดับพันธุกรรม
อืม
แล้วก็มันจะทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายเนี่ยที่มีอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยต่ำลง
เธอเธออ่านเธออ่านเธออ่านแผ่นในเหรอ <laughs> ฉันอ่านบ้าง
ยังไงคุณหมอ
สรุปแล้วคือสายพันธุ์มิวเป็นสายพันธุ์ที่ ดับเบิลยู เอช โอ ใส่เข้าไปไว้ว่าจับตาแต่ว่าความแบบความติดเร็วความกระยึบ
สู้อินเดียไม่ได้
สู้ Delta variant ไม่ได้
อ๋อ
Delta variant นี่เป็น variant แห่งตัวพ่อ
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันแพร่เร็วลงปอดเร็วเราถึงจ่ายฟาวิเร็วขึ้นเยอะมากไม่
ค่ะ
ครับ
รอให้ทิ่มปอดก่อนแล้วก็จ่ายฟาวิเลยเพราะว่าไอสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมันไปเขาเรียกมันไป
อ่าถูก อ่า
พัน
mutate เขาเรียกอะไรมันไปกลายพันธุ์ตรงไอ้หนามกระดึบ
เออ
อ่าฮะ
ไอ้หนามที่จะทิ่มปอดนั่นแหละมันไปกลายพันธุ์ตรงนั้นพอดีเพื่อให้หนามมันกระดึบกระดึบกระดึบแล้วก็ทิ่มปอดเร็วขึ้นนี่คือ
เข้าไปในปอด
อืม
เดลต้าแต่สายพันธุ์มิวเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่อย่างที่
อ่าฮะ
ฉันบอกเธอตลอดใช่ไหมมดมอดอ มอดอเราพอยอบอกมอดอตลอด
มดดำ
มา
ใช่ไหมปก
บุโกะ
อะฮะ
คือใช่ปุกโกะแล้วก็ชอชอ
ชช ครับ
บอกกันตลอดเลยว่า
อือฮึ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไวรัสไม่แปลกใจที่มันจะกลายพันธุ์เพราะมันกลายพันธุ์เหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้า
อืม
อืม
ดังนั้นไม่ต้องไปตกใจอะไรมากมายแค่ว่าตอนนี้เรารู้ว่าโอเคจีนทำอะไร
อืม อืม
สองพี่ใหญ่จีนทำอะไรอเมริกาทำอะไรอเมริกาออกโมเดอร์นาไฟเซอร์เวอร์ชันสองค่ะ
ค่ะ
ครับ
เวอร์ชันสู้สายพันธุ์กลายพันธุ์
อืม
เออ
เวอร์ชันสู้สายพันธุ์เดลต้าซึ่งก็คาดว่าจะ
เดลต้ากลายพันธุ์
cover สายพันธุ์มิวด้วย
อะฮะ
อืม
ซึ่งเขากำลังวิจัยอยู่ส่วนในภาคส่วนของจีนนั้นจีนก็เอาสายพันธุ์เดลต้ามาเลี้ยงเลยค่ะแล้วทำเชื้อตายเป็นซิโนแวคกันสายพันธุ์เดลต้าโดยเฉพาะซิโนฟาร์มกันสายพันธุ์เดลต้าโดยเฉพาะและก็
ครับ
cover ไปถึงสายพันธุ์มิวด้วย
อะฮะ
อืม
ฉะนั้นตอนนี้วัคซีนเข้ามาเวอร์ชันสองแล้วเรายัง
เวอร์ชันหนึ่งอยู่
เออ
เรายัง
เวอร์ชัน หนึ่ง อยู่
เวอร์ชันหนึ่งได้ฉีดยัง
เวอร์ชันหนึ่ง ยังไม่มา
ได้คนครบแล้วเธอจะไปอเมริกางี้สูตรไขว้อย่างที่ประเทศไทยเราทำเนี่ยมันเข้าเมืองนอกเมืองนาได้ใช่ไหม
ฮะ
ไม่ได้
อ้าว
คือจะบอกว่า <laughs> อ้าวด้วยคือจะบอกว่าอเมริกาเนี่ยเขาไม่เคย require อยู่แล้วว่าเราจะต้องฉีดวัคซีนอะไร
อืม ครับ
ค่ะ
อเมริกานี่คือเข้าไปแล้วก็เข้าไปฉีดในเมืองเขาได้เลย
ค่ะ
อืม
แต่ยุโรปอ่ะไม่ได้ยุโรปเนี่ยคือต้องให้ ไอเขาเรียกว่าเออฉันจำชื่อไม่ได้แต่เป็นคล้ายๆ ดับเบิลยู เอช โอ ของยุโรป
ครับ
เลยที่ว่าเด็กที่ไปไอร์แลนด์แล้วเข้าไม่ได้นั่นน่ะ
อือฮึ
ก็คือไข้ไม่ได้เอ่อ วัคซีนแอสตราที่ผลิตในไทยก็ไม่รับ
ไม่เออ
อือฮึ
ซีโนแวคซีโนฟาร์มไม่เอา ฉะนั้นมันจึงต้องแบบถ้าจะเอาวัคซีนพาสปอร์ตอ่ะมันก็ต้องฉีดเป็นตามตามสูตรที่เขา
ตามที่เขามีอยู่
อะฮะตามที่เขาแจงไว้
ที่เขามีให้อยู่
คนที่หายจากโควิดแล้วควรจะฉีดวัคซีนอะไรต่อเธอ
อืม
โอเคมีคนถามฉันเยอะมาก
ค่ะ
อืม
หนึ่งควรจะฉีดวัคซีนอะไรสองควรจะฉีดวัคซีนเมื่อไหร่
อืม
อืม
ถ้าหายจากโควิด ถ้าเอา ซี ดี ซี อเมริกานะ
อะฮะ
ถ้าเอา ซี ดี ซี อเมริกา บอกว่าฉีดได้เลยก็คือ เป็นโควิดปุ๊บนับหนึ่ง ห่างไปสิบสี่วันถือว่าหาย
อืม
เออ
กักตัวอีกสิบสี่วันตามสาธารณสุขของประเทศไทย
ฉีดได้
อา
ถ้าเป็นอเมริกาเขายี่สิบแปดวันก็คือหนึ่งเดือนเขาฉีดเลย
เลย
ฉีดเลย
อ๋อ
แต่ถ้าถามฉัน
อืม
ถามฉันก่อนนะรัฐบาลไทยรัฐบาลไทยให้สามเดือน
ว่า อืม
ถ้าถามฉันฉันคิดว่าควรจะรอเนื่องจากอะไรเนื่องจากเวลาเราหายคิดง่ายๆเลยนะอ่ะเราเปรียบเทียบง่ายๆสมมติเราเป็นโควิดก็คือไอ้ผึ้งนั่นน่ะผึ้งคือโควิดใช่ไหม
ค่ะ
มาปุ๊บมาตึ๊ดๆในร่างกายเรา
ครับ
เราก็จะสร้าง
ภูมิ
แอนติบอดีใช่ก็คือ
อ๋ อ
ก็คือทหารของเราไปสู้กับโควิดถ้าเราไม่สู่ขีดแปลว่าเราหาย
อาใช่
เออ
แปลว่าเราชนะ
ถ้าเรา
อาถูก
ฉะนั้น
หายออกมาก็ชนะแล้ว
ถ้าเราชนะแสดงว่าเราอ่ะมีมีทหารอยู่ในตัว
มีภูมิแล้ว
มันคล้ายๆเอาง่ายๆเลยเหมือนคอฟอ
อะฮะ
เหมือนคอฟอทหารเราเหมือนคอฟอเหมือน
อา
อืม
ตำรวจคอฟอ
อือฮึ
ค่ะ
เวลาที่โควิดมา มันยิงเลย
เออ
อืม
เวลาที่วัคซีนมาวัคซีนเนี่ยมันเป็นมีบางจุดบางส่วนเป็นของโควิดถูกไหมอย่างเช่นอะโนวาแวกซ์คือโปรตีน
อะฮะ
subunit วัคซีนก็คือมีบางส่วนที่เป็นโปรตีนที่เป็นของเชื้อ
อืม
เออ
ถ้าเป็นซีโนแวคซีโนฟาร์มก็เป็นเชื้อตายก็เป็นบางส่วนของเชื้อ
อืม
ค่ะ
อะฮะ
อะไรก็เป็นของเชื้อ viral vector ก็เป็นเหล็กในของเชื้อทุกอย่างเป็นของเชื้อของเชื้อหมด
อา ครับ
ฉะนั้นเนี่ยคอฝอเราแยกไม่ออกระหว่างคาร์ม็อบ กับคนขี่รถผ่าน
โอ้โฮ
เออ
คือขี่รถผ่านกูก็ยิงคาร์ม็อบกูก็ยิง
<laughs> มาแล้ว มาเต็ม
ดังนั้นมันจะเกิดการวินาศสันตโลในร่างกายนึกออกไหม
ๆ คนที่ติดโควิดมาแล้วเนี่ย
งานนี้คือหมดอะ
ก็น่าจะมีภูมิที่อยู่ในตัวเองมาเยอะพอสมควรแล้ว
ใช่ ก็คือมันจะมีคอฝอมีทหารในตัวฉะนั้นเราถึงได้แบบว่าคนที่ติดแล้วก็จะมีภูมิคุ้มกันเยอะกว่า
ค่ะ เออสามารถบริจาคพลาสมาได้อะไรได้ค่ะ
เยอะเยอะอ่ะบริจาคเป็นพลาสมาหรือว่าตัวตัวพลาสมาที่บริจาคเนี่ยก็จะเป็นยาอีกตัวหนึ่งชื่อ
ค่ะ
Regeneron ก็คือตัว monoclonal antibody ก็คือไอ้พลาสมาเทียมเอาง่ายๆเอาพลาสมาสังเคราะห์นั่นแหละคือ
อือฮึ
REGEN-COV หรือว่า Regeneron ยาที่เยอรมันกำลังบริจาคให้เรา
ครับ
และช่วยเคาะเคาะเคาะถึงรัฐบาลทิ้งว่าซื้อ
อะฮะ
แพงแต่ดี
ครับ
ซื้อ please
อันนั้นคือดี
ดีแต่แพงมากเลยนะเข็มละเป็น
อืม
ไม่ถ้าเราซื้อกันเองก็ได้เธอ
หมื่นอ่ะ ก็ เรือดำน้ำก็แพง
ต้องนำเข้าใช่ไหมคะ
เออ
เราก็รวยไงไม่เข้าโคแว็กซ์ไง เรารวยนะเธอไม่รู้หรอ รวยเท่ากับ